ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພົບມາພໍ້ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງ อยู่ที่ตลาดนัดอ่านาทรายน้อยเมืองและแขวงสาละวันพี่น้อง กับตอนเช้าๆเนาะอ่ากับอ่าฤดูฝนพี่น้อง ไปบ่าวรวยสิฮับพาพี่น้องไปรับชมทางในเนาะว่าสิเป็นจังไดนี่สาวขายเครื่องอยู่นี่เนาะขายเครื่องหรือซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องโอ้ ไปพี่น้องเอาไปรับชมไปพร้อมๆกันเนาะแล้วในฤดูฝนว่าสิมีอีหยังเนาะอ่าเครื่องของอ่าที่ว่าขายเนาะโอ้แป้งพี่น้องมักพริกโอ้หนทางก็สิเปื้อนๆแหน่เด้อเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพี่น้องทางนี้โอ้นี่เป็นข้าวผัดเนาะโอ้ติดแห้งเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งไปเบิ่งแม่ค้าสาวขายว่าเขาขายหยังแหน่เนาะด้นและบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งเนาะทิศหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องไปโอ้มีปลา <laughs> สาวขายมาซื้อซอยเด้อขายทุกทิศบ่ได้บ่ในป่าน้ำคลองเนาะ
ป้ามาใหม่ป้ามาใหม่ๆแข็งๆงามมาพี่มาเลือกเอาเด้อโลห้าสิบเด้อหอยทรายก็มี
อ่า โลห้าสิบเนาะ
มามามา
โอ้หลายแห่งเนาะ
มาย่างดินว่ะเต็มมัดคือเขา
ตลาดนัดพี่น้องใครที่อยู่ใกล้มาเด้อนี่ทุเรียนก็มีเนาะครบสุดมีหอยปูปลาหน้าน้ำเนาะโอ้ครบโอ้คนก็เพิ่มเนาะ ຈະເປັນຜັກໂຊນນີ້ເນາະ ຂາຍຜັກຂາຍຫຍ້າ ອາຫານບ້ານໆເນາະ ອາຫານທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ມີຜັກມີຫຍ້າ ໂອ້ ຂອງສົດໆເລີຍນີ້ ນີ້ປາດຸກ ໄປຫາໄປເບິ່ງໂຊນທາງນອກ ທາງນີ້ກັບ ໂອ້ ຜັກຫຼາຍແຮງເນາະຊ່ວງນີ້ເນາະ ໂອ້ ມີແຕ່ງາມໆ ຫວານ
เอาเลยผักหวานเลย
ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເນາະ ນີ້ເຂົາຈະລຽນກັນເປັນແຖວ
ข้าวแล้ว
<laughs> ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະຄັບຊົມດົນແລ້ວເນາະ ສາມສີ່ໄດ້ມາ ໄດ້ມີໂອກາດເສຍສະຫຼະເວລາຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະຄັບຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດ ໂອ້ ປານ້ຳຂອງນັ້ນ ດຽວเราไปเบิ่งโซนตัวนั้นเนาะ
อยู่ตลาด วันออกแล้วนะหน่อไม้คอยหักคอยไปชูขาย เอาแต่ไปเก่งอยู่เขื่อนก็เอาเอาไปเก่งอยู่วัด
เฮ็ด
กับพวกพี่น้องนั่นแหละมาเอา นี่จะเอาตัวน้อยฮะ
ດຽວໄປເບິ່ງທາງນີ້ເນາະ ທາງນີ້ຈະເປັນຂາຍເຄື່ອງເນາະ ຫຼາຍກ່ອນຂອງກິນເນາະ ອ່າ ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປິດທ້າຍ ທາງຂັບເปื้ອນนะพี่น้อง ອ່າ ຝາກຕິດຕາມໃນເດີພີ່ນ້ອງ.